นี่คือรัสเซียนะครับ ตัวนี้ประมาณ เกือบ200ตัว ลงปลาวันที่20นะครับ วันนี้วันที่27เปลี่ยนน้ำแล้ว ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็ จะเป็นบิ๊กอุยนะครับ บิ๊กอุยบิ๊กอุย ประมาณ100กว่าตัว ใช้เวลานานแค่ไหนเรามาดูกันนะครับ มาครับเพื่อนๆ ผมจะพาไปดู ปลาดุกนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับเกือบ2 เดือนแล้ว เรามาดูกันว่ามันจะโตแค่ไหนนะครับ เราจะเลี้ยงแบบไหน เราจะทำการเลี้ยงแบบ ทดลองแบบน้ำวนนะครับเราไปดูว่าระบบน้ำวนเราเป็นยังไง นี่นะครับ นี่คือส่วนที่ว่าเวลาเราถ่ายน้ำนะครับ เราจะใช้ปั๊มดันขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ ดันบนถังนะครับ จะส่งน้ำเข้าไปในสวนนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบน้ำวนนะครับ สูบน้ำขึ้นมาแล้วทำกรองนะครับ ทำกรองแล้วก็มากรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วทำให้น้ำหยดนะ สะอาดครับเลี้ยงสะอาดมาก มาเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ แต่ว่า น้ำจะอยู่ได้นานนะครับปลาก็มีปริมาณเยอะนะครับ นี่จะเป็นไซส์กลาง เป็นไซส์ใหญ่ น้ำก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นน้ำวนสร้างออกซิเจนให้ปลานะปลาก็จะโตไวนะ น้ำก็จะไหลออกด้านล่างนะครับ เดินไปหากันทั้งทุกบ่อนะครับ เดินหากันทุกบ่อ ตอนนี้กำลังเติมน้ำอยู่ น้ำก็จะมาเข้าถังข้างล่างนี่นะครับ จะดูดเอาขี้ปลาด้านล่างนะดูดเอาขี้ปลาด้านล่าง แล้วก็จะวิ่งอ้อมมาแล้วมาเติมถังนี้ ก่อนที่จะเติมก็จะทำการกรองก่อนนะครับใส่ก้อนหินแล้วกรอง แล้วดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาแล้วมากรองอีกชั้นหนึ่งครับ ข้างในก็ดับกลิ่นด้วยพวก ถ่านอะไรนะครับ พวกถ่านใส่ถ่านเข้าไปดับกลิ่นแล้วก็หินนะครับ แล้วก็หยดลงไปเป็นออกซิเจนให้ปลาอีกทีนึงครับ ก่อนที่จะหยดจะมีการสร้างออกซิเจนตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะได้ยินเสียงก๊อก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  เดี๋ยวน้ำมันทิ้งตัวลงไปแล้วก็จะเกิดฟองอากาศครับ พอเราถ่ายน้ำเราก็จะใช้ปั๊มในดูดมาใส่ถัง ถังไหลส่งไปในสวนครับ ส่งเข้าไปใน นี้เราส่งท่อเข้าไปในสวนครับ เราก็จะลดการแบบซื้อปั๊มปกติเราต้องดูดแล้วก็เอาใช้ปั๊มดันเข้าไปในสวนเราไม่ต้องการแรงดันนะเราต้องการแค่ให้น้ำไหลไปเฉย เราใช้ถังเนี่ยนะครับถัง200 ลิตร เทินขึ้นไปแล้วก็ให้เป็นการลักน้ำนะครับข้างบนนู้นก็จะเป็นที่สูงนะครับ แต่เราตั้งถังให้มันสูงกว่าตรงนู้นสักนิดนึงน้ำก็จะไหลไปได้นะ สะอาดนะครับ อันนี้พร้อมขายแล้วนะครับ รุ่นนี้พร้อมขายแล้วนะครับ ขายได้แล้วครับ ผมคัดไว้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ตัวใหญ่ ไซโบอยู่2ตัว ปลาก็จะไม่เครียดนะครับถึงเราไม่มี ผักบะลอย มันจะทำให้น้ำเสียไวขึ้นนะ ปลาก็จะสงบตอนนี้เปลี่ยนน้ำใหม่ก็จะยังไม่กินอาหารนะครับต้องทิ้งไว้สักชั่วโมง2 ชั่วโมง อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับคัดไซส์ไว้ นี่จะเป็นส่วนนี้จะเป็นบิ๊กอุย เลี้ยงไว้กินครับ มากไปก็ขายครับ ทำสะอาดสะอาดไว้กินเองครับ ถ้าจะสั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมนะครับ เราใช้อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้สวิตช์ไฟ ไว้เปิดกลางคืนนะครับเป็น LED แล้วก็จะเป็น dimmer นะ dimmer ปรับแรงไฟของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราต้องใช้ตัว dimmer ในการบังคับครับอันนี้ไฟแจ้งสถานะของ อะแดปเตอร์นะ อันนี้ก็จะเป็น ไฟ ของมอเตอร์นะเราจะใช้ dimmer เพราะว่า เราจะสูบมันสาเหตุที่เราต้องใช้ dimmer นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ระบบมันยังไม่ดีมากเท่าไหร่นะ ท่อไหลกลับด้านล่างนะครับ ที่จะดูดขี้ปลามา เข้าถังเนี่ยมันเล็กไปนะ น้ำที่ไหลย้อนกลับมาเนี่ยมันช้านะครับ ปั๊มดูดด้วยกำลังดูดเต็มที่ของปั๊มก็คือกินไฟอยู่ที่ประมาณ 11 โวลต์ 12 โวลต์นะครับ กินไฟอยู่ที่ 12 โวลต์เต็มที่นะครับ ถ้าสูบปุ๊บน้ำจะหมดถังนะครับ น้ำจะไหลมาไม่ทัน เราก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้ dimmer ในการบังคับนะครับ ก็คือว่าเราจะให้สูบในการเติมอากาศเนี่ยอยู่ใน range ของ ไฟที่ ไม่มากจนเกินไปนะครับ เราจะใช้อยู่ประมาณ 10 โวลต์นะ ใช้อยู่ประมาณ 10 โวลต์ ทำไมต้องใช้อยู่ประมาณ 10 โวลต์นะครับ มันจะมีเหตุผลอยู่ คือ ถ้าใช้แรงประมาณ 10 โวลต์เนี่ยมันจะเกิดแรงดูดที่แรงขึ้นนะครับ เช่นว่า น้ำในบ่อจะสูงกว่า น้ำในถังนี่นะครับ พอน้ำไหลกลับมาเนี่ยพอน้ำไหลกลับด้านล่างเนี่ยมันจะแรงนะครับ มันจะมีแรงดันตรงนี้มากกว่านะครับ น้ำจะออกตรงท่อนี้แรง ทำให้ปั๊มดูดกระชากได้เร็วแรงดูดที่ดูดด้านล่างก็จะดูดขี้ปลามาได้ดีนะ ถ้าเราใช้มากจนเกินไปมันก็ดูดดีเกินไปครับ แต่ว่า น้ำในถังนี่จะมาไม่ทัน ที่จะต้องแก้ไขนั่นก็คือว่าเรา ต้องเปลี่ยนท่อด้านล่างให้อย่างน้อย ไม่ต่ำกว่านิ้วหนึ่งครับไม่ต่ำกว่านิ้วหนึ่ง จะดีมากครับถ้าใช้ปั๊มตัวขนาดนี้นะครับแรงขนาดนี้ก็น่าจะเพียงพอได้ทั้ง4บ่อ5บ่อแต่ต้องใช้ท่อประมาณนิ้วหนึ่งขึ้นไป ถึงจะพอดีนะ ถ้าใครที่จะลองทำก็ ลองทำกันดูนะครับ ผมว่าอย่างเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงหอยอะไรเงี้ยนะถ้าเราให้อาหารไม่มากจนเกินไปนะ น้ำที่เราใช้นะมันก็จะประหยัดขึ้นนะครับ เช่นว่า เราจะเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์นึงนะก็น่าจะอยู่ได้ถึงประมาณ10 วันเลยนะครับ10 วัน 15 วันแล้วแต่การดูแลนะครับ ถ้าเราเปิดออกซิเจนแล้วขยันล้างกรองสักหน่อยนึงนะ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น แต่ถ้าเราเปิดมั่งไม่เปิดมั่งเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำอยู่ในบ่อมันนิ่งเกินไปแล้วก็ ทำให้น้ำมันเสียไปนะ มันก็จะดูดมาแล้วก็เราขยันล้างกรอง ถ้าเราขยันล้างกรองก็น้ำก็จะไม่เสียไป มาลองทำกันดูนะครับ ใครสนใจก็ ลองศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นแบบของผมทำนะครับ ผมจะ ไม่ทำเหมือนเขานะครับ เขาจะทำเป็นแบบน้ำล้นลงมาด้านล่าง แต่ผมจะให้สูบขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำแปลกกว่าเขาหน่อยเพราะว่า เวลาล้างมันจะได้แบบกองมันจะได้กองเยอะๆหน่อยเพราะว่าปลาดุกมันจะกินเยอะนะครับ แล้วก็มันจะทำให้น้ำเสียเร็ว ลองทำกันดูนะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ หรือมีปัญหาอะไรก็ ลองมา สอบถามได้นะครับ ดูปลานะครับ ปลาก็จะ สดชื่นนะครับ ไม่เครียดเราดูออกว่าปลามันไม่เครียดนะ ว่ายวนเวียนกันอยู่นะ เล่นน้ำฟองอากาศนะเล่นฟองอากาศ เราเลี้ยงอยู่นี่ประมาณ600ตัว ถ้านับ มีตายมั่งไม่กี่ตัวหรอก ตอนเรามาแรกๆ สะอาดครับ สั่งได้ครับใครอยาก ปลาโล ราคากันขายเป็นกันเองนะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม